สวัสดีทุกๆท่านนะครับวันนี้เอกบูรพาก็มีวัตถุมงคลนะครับมา ให้ทุกๆท่านนะครับได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับโดยวัตถุมงคลในวันนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญ ของหลวงปู่แหวนนะครับ วัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยเหรียญรุ่นนี้นะครับก็จะสร้าง ในวาระนะครับโรงเรียนนายเรืออากาศนะครับ วันที่ 16 มกราคมปี 2527 นะครับเหรียญนี้นะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็น รูปเหมือนหลวงปู่แหวนนะครับหันข้างแบบนี้นะครับแล้วก็มีตัวหนังสือนะครับเขียนว่า หลวงปู่แหวนนะครับ สุจินโนนะครับวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่แบบนี้นะครับโดยตัวเหรียญนะครับก็มี เป็นเหรียญกลมนะครับแล้วก็จะมี หูห่วงในตัวนะครับ โดยวัดความกว้างนะครับของตัวเหรียญนะครับก็ประมาณ 2.3 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ความยาวของตัวเหรียญถึงหูนะครับก็ประมาณ 3.2 เซนติเมตรนะครับ โดยเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความสวยงามอีกหนึ่งรุ่นนะครับแล้วก็การแกะบล็อกนะครับ ก็แกะได้คมชัดสวยงามนะครับแต่เหรียญนี้นะครับเนื่องจาก สภาพผิวนะครับก็ไม่ได้ถูกเก็บรักษาให้ดีนะครับก็เลยทำให้มีคราบดำๆนะครับอยู่ รอบเหรียญนะครับก็เลยทำให้ความสวยงามของตัวเหรียญนั้น drop ลงไปนะครับ โดยเราจะส่องความสวยงามของเหรียญรุ่นนี้ให้ดูนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับก็มีการแกะนะครับนี่นะครับหูเหรียญนะครับก็จะเป็นเหมือนเลข9กับเลข7นะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็ ตัวหนังสือฟอนต์นะครับหลวงปู่แหวน สุจินโนนะครับ ก็เป็นฟอนต์ที่มีความสวยงามนะครับ วัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่นะครับนี่นะครับก็เป็นฟอนต์ปกตินะครับที่ ส่วนใหญ่นะครับฟอนต์แบบนี้นะครับก็จะถูกแกะ ในเหรียญวัตถุมงคลของหลวงปู่แหวนตลอดนะครับ โดยตัวเหรียญนะครับองค์พระนะครับใบหน้าหลวงปู่แหวนนะครับ คมชัดนะครับ นี่นะครับลายเส้น สายต่างๆนะครับคมชัดนะครับนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นริ้วผมนะครับ ก็ มีความละเอียดอ่อนช้อยนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญแท้ดูง่ายอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ตัวเหรียญนะครับก็ไม่ได้มีการตอกโค้ดไว้ที่เหรียญแต่อย่างใดนะครับ นี่นะครับ ใบหน้าแววตาชัดเจนนะครับเหรียญนี้นะครับก็ถือว่าจมูกสวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับใบหน้าแววตาหลวงปู่แหวนนะครับ พลิกมาด้านหลังเหรียญนะครับก็จะเป็น ตาสัญลักษณ์นะครับโรงเรียน นายเรืออากาศนะครับ หูเหรียญนะครับ เจาะปิ้นๆนะครับ ตามธรรมชาตินะครับ เราก็จะเป็นสัญลักษณ์ของโรงเรียนนายเรืออากาศนะครับ นี่นะครับ เขียนว่าโรงเรียนนายเรืออากาศนะครับ ระบุปีพ.ศ.นะครับ 16 มกราคม 2527 นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับก็ น่าจะเป็นเหรียญรุ่นท้ายๆของหลวงปู่แหวนนะครับ ที่มีการจัดสร้างขึ้นมานะครับ นี่นะครับก็เป็นเหรียญที่ ถือว่าสวยงามนะครับ อีกหนึ่งรุ่นละกันนะครับ ถ้าท่านใดชื่นชอบนะครับ ก็ ลองเช่าหาบูชากันได้นะครับ ในเหรียญรุ่นนี้ นี่นะครับ โดยตัวขอบตัดนะครับ เท่าที่ผมสังเกตมานะครับ ในตัวขอบตัดนะครับ ตรงจอจานนะครับพลิกมานะครับ เราจะเห็นเป็นเส้นตรงนี้นะครับ2ขีดตรงนี้นะครับ ในตัวขอบตัดของเหรียญรุ่นนี้นะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับเหรียญรุ่นนี้นะผมก็ ยังไม่เคยเจอเหรียญที่ถอดพิมพ์ลอกเลียนแบบนะครับ อันนี้นะครับก็ ถือว่าเป็น หลักการพิจารณาคร่าวๆนะครับ ในเหรียญรุ่นนี้นะครับ ถ้าท่านใดมีนะครับ ก็ ลองนำมาส่องดูนะครับว่า ขอบตัดนะครับเหมือนกันไหมนะครับ แล้วก็ให้ดูธรรมชาติของตัวเหรียญนะครับ ตัวเหรียญจะต้องมีความคมชัดนะครับ รายละเอียดชัดเจนนะครับ นี่นะครับก็ถือโอกาสนะครับนำมาทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับ ให้ทุกๆท่านนะครับ ได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับ เผื่อท่านใดชื่นชอบนะครับ ในเหรียญวัตถุมงคลเหรียญนี้นะครับ ก็เปิดแบ่งปันนะครับ ในราคาหลักร้อยนะครับร้อยต้นๆเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านใดชื่นชอบนะครับก็ อ่านที่คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการ แบ่งบูชาเอาไว้ให้นะครับ ในเหรียญวัตถุมงคลของหลวงปู่แหวนรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับก็ นำมาให้ทุกๆท่านนะครับ ได้รับชมเหรียญจริงกันนะครับ ในวันนี้นะครับ ในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบพระคุณครับ